สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูนะคะไปพบคลิปดีๆของพี่ปูได้เลยค่ะ คลิปดีๆนะคะที่ขึ้นต้นด้วยทรีนค่ะเคยเห็นไหมคะทรีนค่ะ ท่านผู้ชมเคยคิดไหมคะว่าถ้าท่านผู้ชมอยู่กับสวหลายๆคนแล้วสวที่บ้านพี่ปูดันชอบตีนไก่ทอดนะคะแล้วจะกินยังไงล่ะคะฟันเฟืองก็ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะคะว่า นี่นะคะหลังจากเลาะกระดูกแล้วต้มแล้วนุ่มๆมานะคะพี่ปูจะทอดกรอบยังไงให้แม่พี่ปูกินได้แบบอร่อยนะคะเรามาลองดูกันเลยว่าพี่ปูจะทำสำเร็จไหมนะคะก่อนอื่นนะคะพี่ปูมีแป้งทอดกรอบของพี่ปูเนี่ยนะคะพี่ปูก็จะใส่ผสมลงไปในพริกไทยกับเกลือนิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าสมัยเนี่ยนะคะแป้งทอดกรอบนะส่วนใหญ่เขาก็จะปรุงรสมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพี่ปูใส่เกลืออะไรเงี้ยพี่ปูก็จะไม่ได้ใส่เยอะใหญ่นะคะ แต่ก็ใส่ตามความชอบของเราบางคนอาจจะใส่ผงปรุงรสหรือว่าบางคนอาจจะใส่ซอส พอชอบกินอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะ เราก็ผสมให้เหมาะ สมกับของที่เรามีอยู่นะคะ ดูสิพี่ปูมีน้ำจิ้มที่อร่อยอร่อยของ PUPUN อยู่นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะทอดตีนไก่ทอดกรอบเนี่ยนะคะกินแบบง่ายๆนะคะไม่มีปัญหาต่อฟันเลยนะคะแถมอร่อยอีกต่างหากนะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพี่ปูนะคะแม่พี่ปูอยากกินอะไรต้องได้กินค่ะ โม้เรื่องน้ำจิ้มแล้วก็มาต่อนะคะ ใครมีโซดาก็ใช้โซดานะคะเพิ่มความกรอบได้วันนี้พี่ปูใช้น้ำเปล่าธรรมดานะคะว่าเพราะว่าโซดาพี่ปูไม่มีพี่ปูบอกแล้วว่าเราจะทำตามวัตถุดิบที่มีนะคะ ในระหว่างคนพี่ปูก็จะไปเปิด เตาแก๊สรอเลย พี่ปูใช้น้ำเย็นนะคะวันนี้พี่ปูใช้น้ำแข็งคนค่ะ มีบางคนเขาให้พี่ปูใช้น้ำเย็นนะคะพี่ปูก็ไม่ใช้น้ำเย็นละค่ะใช้น้ำแข็งนี่แหละค่ะคนไปเลย แต่ว่าถ้าใช้น้ำเย็นเนี่ยท่านผู้ชมจะกะง่ายนะคะพอเป็นน้ำแล้วนี่ต้องรอ น้ำแข็งละลายนะคะ พี่ปูไม่ได้รีบเนี่ยพี่ปูก็ทำของพี่ปูไปเรื่อยๆนะคะ กว่าเตาพี่ปูนะคะ จะใช้ได้น้ำมันจะร้อนก็พอดีน้ำแข็งพี่ปูละลายพอดี กระทะพี่ปูร้อนเลยนะคะพี่ปูก็ใส่น้ำมันไปรอเลยนะคะ น้ำแข็งจะค่อยๆละลายนะคะ แล้วก็มีความเย็นพี่ปูจะใส่น้ำอีกนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมเห็นความข้นไหมข้นของแป้งพี่ปูนะคะ โดยที่ยังมีน้ำแข็ง2ก้อนอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นความเย็นจะยังอยู่นะคะ เคยเห็นแต่เขาทอดตีนไก่แบบมีกระดูกใช่ไหมล่ะลองมาดูแบบพี่ปูดูบ้างสิคะ ไม่ใช่เหมาะแต่กับสวนะคะ เหมาะกับพี่ปูด้วยค่ะเพราะพี่ปูก็เริ่มสวแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเห็นความข้นของแป้งไหมคะที่เราชุบไปแล้วก็ติดนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลย บอกก่อนนะคะใครกลัวกระเด็นนะคะ หมวกกันน็อกมีผ้าห่มมีก็จัดการช่วยเหลือตัวเองนะคะพี่ปูคงจะต้องเตือนเรื่อง ที่เราทำอะไรเกี่ยวกับน้ำมันแล้วก็ของมันๆที่จะต้องทอดเนี่ยนะคะ การกระเด็นมีแน่เพราะฉะนั้นกระโดดหลบให้ดีนะคะ ใครบอกแล้วคะว่าตีนไก่แบบถอดกระดูกนะคะเขามายำได้อย่างเดียวเห็นไหมทอดก็ได้นะคะ อร่อยกว่าเอ็นไก่อีกนะคะเพราะพวกนั้นอันนี้เดียวยังไม่ทันขบเคี้ยวก็โอ้โหหมดซะแล้วอันนี้ก็ยังเป็นปากเต็มคำนะคะ เหลืองกรอบน่าทานแล้วนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะพี่ปูบอกแล้วนะคะตีนไก่นะคะถอดกระดูกทอดกรอบของพี่ปูเนี่ยนะคะ เด็ดจริงๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองต้องลองค่ะเชื่อพี่ปูเหอะกับน้ำจิ้มแซ่บๆนั่นนะคะพี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะทอดก็ทอดกันไปนะคะไอที่ชิมก็ต้องชิมให้ดูสิคะ มีความกรอบนะคะ อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ แม่พี่ปูน่าจะชอบนะคะ พี่ปูก็ต้องหาวิธีอะไรที่เขาชอบนะคะ แล้วก็ทำให้เหมาะกับวัยของเขานะคะ แจ๋วจริงๆนะคะ